6 สาเหตุที่ทำให้ผิวหน้ามันจนกระดาษซับมันก็เอาไม่อยู่ เป็นคำถามจากลูกค้านะคะ เพราะหลายคนเนี่ยมีคำถามว่าขนาดว่าอยู่เฉยๆเนี่ยหน้าระหว่างวันคือมันเยิ้มเลยมันย่อง จะทำอย่างไรดี ยังไม่ทันได้ออกกำลังกายหรือว่าทำอะไรเลยนะคะ อันนี้เกดต้องบอกว่าเกดก็เพิ่งไปออกกำลังกายมาไปเดินออกกำลังกายตอนเย็นเหงื่อซึมๆไหลมาเหมือนกัน แต่ว่าดีที่หน้าไม่มันไม่ย่องแต่ความที่หน้ามันย่องของแต่ละคนเนี่ยสาเหตุต้องมีค่ะ ถ้าเรารู้เราจะได้แก้ไขได้ตรงจุดนะคะ วันนี้เลยจะมาแบ่งปันกันว่า 6 สาเหตุมีอะไรบ้าง ข้อแรกเลย หน้ามันเนี่ยเกิดได้จากกรรมพันธุ์ ลองสังเกตดูคนในบ้านเรามีคนที่แบบผิวหน้ามันๆหรือเปล่า 2 นะคะ เกิดจากฮอร์โมน แน่นอนถ้าฮอร์โมนเพศชายเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ หน้าก็จะมัน รูขุมขนก็จะกว้าง เป็นที่ฮอร์โมนแล้วนะคะ 3 เกิดจากอาหารการกิน ข้อนี้ล่ะจะทำให้เราเนี่ยแก้ไขได้ เพราะว่าอาหารการกินมันคือตัวเราเลย มันคือตัวเราไม่ใช่ใคร และเราก็กำหนดอาหารที่ทำให้ผิวเราดีได้ อาหารที่ทำให้หน้ามันที่คุณควรจะงดนะคะ ก็คือแป้งและน้ำตาล แต่เกดแถมนิดนึง ของทอดของมันก็ด้วยในช่วงวัยรุ่นเนี่ยเกดเจอปัญหาเหมือนกัน หน้ามันสิวขึ้นเยอะ เพราะเราชอบอะไร ชอบแป้ง ชอบของหวาน ชอบของทอดของมันของขบเคี้ยว พวกนี้แหละค่ะ ร้อนในง่าย สิวขึ้นง่าย หน้าก็มันด้วย ถ้าคุณเป็นแบบนี้นะคะ ลองเปลี่ยนประเภทอาหาร ถ้าตอนนี้ยังงดแบบสุดๆ งด 100% ไม่ได้ ก็ทานน้อยลงและสิ่งที่จะต้องทำก็คือดื่มน้ำให้มาก เพราะน้ำเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการที่ดีท็อกซ์ของเสียออกไป ความมันหรือความเค็มอะไรต่างๆในอาหารนะคะ ก็จะได้ลดน้อยลงด้วย รวมไปถึงเปลี่ยนมาทานอาหารรสค่อนข้างจะธรรมดาจืดๆ อย่างเกดเองจะไม่ปรุงนะ อย่างก๋วยเตี๋ยวมาปุ๊บ ไม่ปรุงเลย ไม่เติมน้ำปลาเพิ่ม ไม่ใส่พริกเพิ่ม น้ำส้มยังไม่ใส่เลยค่ะ ก็คือพยายามทานอาหารที่รสจืด ก็จะช่วยเรื่องผิวได้ มาข้อที่ 4 นะคะ การที่เราหน้ามันเนี่ยเกิดจากการที่เราล้างหน้าบ่อยเกินไป ใครเป็นบ้าง รู้สึกว่าหน้ามันเนี่ยล้างทั้งวันเลย ตรงข้อนี้เกดเจอนะ ลูกค้าเป็นด้วย ตัวเกดเองตอนสมัยวัยรุ่นก็เป็น เนื่องจากว่าพอตื่นเช้ามา เรารู้สึกว่าหน้ายังแห้งยังอะไรดีอยู่ กลางวันมันเราก็ล้าง บ่ายๆไปเล่นพละไปทำกิจกรรม มันอีกละ ล้างอีกเย็นกลับมาบ้านล้างอีก ล้างวันละ 3-4 รอบแบบนี้ไม่ดีค่ะ เพราะการล้างหน้าที่บ่อยเกินไป มันจะชะเอาความชุ่มชื้นออกไป และผิวเราเนี่ยฉลาดพอความชุ่มชื้นหายไขมันใต้ผิวหายมันก็ผลิตไขมันมาเพิ่มทำให้หน้าเนี่ยยิ่งมันยิ่งย่องทางที่ดีนะคะลดเหลือแค่วันละ2ครั้งพอการล้างหน้าที่ดีนะคะไม่ต้องมากเกินไปไม่ต้องบ่อยเกินไปด้วยเช้ากับเย็นก็พอและเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ไม่มีสารซัลเฟตไม่มีสารเพิ่มฟองจะได้ไม่แห้งตึงแล้วก็ไม่ระคายเคืองผิวด้วยค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่ 5 การที่เราหน้ามันก็เกิดจากการที่เราแต่งหน้าการแต่งหน้าเกี่ยวนะเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์การแต่งหน้าเนี่ยไม่ว่าคุณจะลงเรื่องของครีมบำรุงถ้ามันเยิ้มๆส่วนผสมของไขมันเยอะอันนี้กองเลยมันจะเห็นเลยเป็นมันๆแล้วพอคุณโปะเรื่องของแป้งบางอย่างเป็นคราบอีกเพิ่มความมันเข้าไปอีกหรือว่าการแต่งหน้าที่มันมากๆอุดตันผิวด้วยผิวหน้าผลิตไขมันมาปนกันรวมกับของที่คุณโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันย่องมันเยิ้มอุดตันผิวกลายเป็นสิวอุดตันได้ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยพยายามต้องดูแลผิวผิวสะอาดผิวดีไม่ต้องแต่งเยอะก็สวยได้นะคะลองลดการแต่งหน้าลงมาค่ะและข้อสุดท้ายที่ทำให้ผิวหน้าเรามันก็คือความเครียด คิดไม่ถึงเลยใช่ไหมคะว่าเครียดเนี่ยผิวหน้ามันได้ด้วยใช่ค่ะเพราะความเครียดเกี่ยวกับฮอร์โมนในตัวเราถ้าความเครียดมากๆเข้าผิวหน้ามันหน้าก็ไม่สวยแล้วก็ ต้องบอกว่ารูขุมขนกว้างหน้าแก่ด้วยเครียดแล้วมาอีกเรื่องฝ้าก็มาด้วยพยายามลดความเครียดนะคะเติมความสุขให้กับชีวิตต้องมองว่าสิ่งรอบตัวอะไรที่มันเป็นรู้สึกว่าความเครียดมันรบเร้าเข้ามาพยายามตัดลดลงเสพข่าวที่ลบๆนะคะน้อยลงฟังอะไรที่มันเป็นบวกๆก็จะช่วยได้ ส่งความปรารถนาดีนะคะกำลังใจให้ทุกคนด้วยในช่วงโควิดแบบนี้กำลังใจดีๆต้องมาค่ะด้วยความปรารถนาดีจากKETHYค่ะขอบคุณนะคะรักๆทุกคนค่ะอยากให้มีกำลังใจกันเยอะๆผิวดีผิวสวยปรึกษาได้นะคะ